ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและโครงการ เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์เลยนะครับมา ส่งข้อความมาหาได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับจุ๊บๆโอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
Okay.
ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งติดตามหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นปืนเอ่อ พี เก้าสิบนะทุกคน หรือ พี เก้าสิบ ในเกม พี บี นี่ผมชอบมากเลยนะมันโคตรเด้งหัว โอเคเรามาลองในโหมด เจ สี่ ครับทุกคน ไปอย่างแรกเราไม่มีตังค์ก็ ปืนพกก่อนละกัน ได้แล้วค่อยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเดินติดอะไรวะ โอเคทุกคนไปลุย มันยิงกันตรงไหนวะ เราใส่บูครับ เราต้องลุย สวัสดีจ้าสิบเจ็ดลบไปสิบเจ็ดเจ็บดีเจ็บดี เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะ โอเคเออนี่ไงทุกคน อันนี้มานั่งนี่คนบอก ไม่ให้คนนั่งหรอก ไม่ให้ไม่ให้อภัยคนนั่ง โอ้โหยิงหัวไม่ติดโอเคเรามาอัดตัวโนหนึ่งอยู่แล้ว
Okay.
สองคิว ปึ๊บนอนยิง เราไปสเต็ปทุกคนเฮ้ยเนาะเออมึงยืนดิเฮ้ยเออเออเอาเอาเพื่อนทำอะไรโอเคน็อกสาม โอเคแตก เหลือตัวเดียว เพื่อนคงเก็บได้แน่นอนดูอีกทรงนะ ได้ไหมโอเค มารอบที่สองครับนี่มาแล้ว พี เก้าสิบ ปืนดีฟรี อีสปอร์ต skin นี้ skin สีทองนะครับได้ก็ต้องขึ้น โกสามในโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับนะครับทุกคน
Okay.
เราจะมาดูกันเลยว่าอะไรที่มันทองทองเนี่ย มันจะเท่ไหมมันจะแรงไหม เหมือนเอาขี้มาแปะทุกคนเออ อ่ะดูนี่ อ่าไปลุย ใส่คุยไม่ลุยเอ้ยใส่ลุยไม่คุยเสียเวลาอะไรของกูวะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเพื่อน มาแล้ว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งทีม แตกหนึ่งทีมแตกหนึ่ง โอเคปั๊มยาก่อนทุกคน ปั๊มยาก่อน ปั๊มให้หมดเลย เพื่อน เพื่อนใจเย็น เพื่อนโดนไหนวะ ข้างล่างมีไหม เออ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  เออเฮ้ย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  เฮ้ย มันต้องมาช่วยเพื่อนอ้าว เฮ้ยนี่ไงทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะ เจ็บจังหวะนี้เราต้อง เข้าซาร์ด เจ็บอย่างนี้เราต้องเข้าซาร์ดเข้าซาร์ด อืม สามหมื่นหกสามหมื่นหกโอ้โอ้โอ้ มาดิมาดิ มาดิตัวเดียวทำห้าว มาดิมาดิพวก เดี๋ยวเจอผีก็สิบโอ้ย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  อุ้ย โอเค สองศูนย์ มาต่อเกมที่สามครับ เออ ซื้ออะไรดี ไม่ต้องซื้อละ ซื้อแค่นี้ อันนี้ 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 อันนี้พอ แค่นี้ก็พร้อมลุยแล้ว ช่วงนี้ผม stream ด้วยนะทุกคน ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันมากๆเลย แล้วก็ใกล้เปิดเทอมมาแล้ว ขอให้โควิดจงอยู่กับเราตลอดไป ไม่ดี อย่าอยู่เลย ไปเถอะ <laughs> อยากเรียนนะครับ เออ ใครสายอยากเรียนคอมเมนต์นะทุกคน เมนว่า กูอยากเรียนโว้ย โอเคนะ เราพูดมากเกินไปแล้ว ไป พีเก้าสิบโชว์ผลงานในลูก โดดจังหวะนี้ชาร์จมา จังหวะนี้โดดชาร์จมา เอาทีม เหลือคนเดียวยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อยู่ไหนพวก เออ ต้องยิง ต้องยิงเรียก ต้องยิงเรียก เต็บหาตีนะครับ อืม เออไม่มีอะไรเลย ขอปืนหน่อยจ้า เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อยู่ไหนจ้า มาหาหน่อยจ้า อุ๊ย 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 อยู่ไหน มาหาป๊าป๊าเร็ว นี่ไง อย่ายิงเพื่อนผม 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 โอเค สามศูนย์ อืม จี จี easy ชอบ มาครับ เกมที่สาม สงสัยต้องเป็น นี่ พีเก้าสิบคู่ เฟี้ยวจัดจะบอกให้ อ่ะ รวยเกิน โอเคทุกคน เกมสุดท้ายแล้ว ไม่ค่อยตึงนะ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยๆนะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมาวันสองวันแล้ว เดี๋ยวน้องๆหนูๆจะเบื่อ เดี๋ยวจะแบบว่าไงอะ ไม่ลงคลิป ไม่ดูแม่งแล้ว ไม่ดี ไม่ดีนะ ต้อง ต้องอยู่ติดตามพี่นะ โอเค you know you know โอเค มาดิ โอเค มาดิ มาดิเพื่อน มาดิ มาดิ มา เออ แตก กูแตก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเสริมกู อย่าเพิ่งเสริมกู แอะ โคตรกากเลยกู โอเคทุกคน ชนะเรียบร้อย มีผมคนเดียวที่ตายทั้งทีม เนาะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆ เรียบง่ายเรียบง่ายนะครับทุกคน จะตัดมาให้ลงดูกันนะครับ ฝากผลงานต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ